โอ้มีการบ๊ายบายด้วย จิดาคีโอ้ยปล่อย YouTube ไว้กับ ควานโอ๊ตกับ กับพ่อกับควานเต้ยนี้ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยจิแซงดาวมอขีจะมึงแม่ตั้มเด้อ อืม อืมอืม กี่ทูเลย หำดังยังมาทันหายอยู่นั่นเอ๊ะนายแม่มึงมึง ได้ว่าตีแม่มึงไหนได้ว่า ได้ว่า อย่าอย่าอย่ามักซืน อย่ามักซืน
จับไกลจับเลย จับไกลจับ
โอ้
จับไกล จับจับเลยจับ จับเลย
คันมัดมือคือสิบได้นอนดอกนี่
จับ
อันนี้แค่ครึ่งวันเดนี้ครึ่งวันเดนี้ เออ เฮ็ดบาปแท้ไหม นะมึงมึงแม่มึงยังนะมึง งานเนี่ยจุกจุกงา <laughs> โอ้ยเนาะ เกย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  อือ อือ เป็นสภาพ ครับพี่โคก คือ ใจคือไป โอ้ตายเป็นคือตาย ไปรับพรทิพย์กับคุณส่งกลับบ้าน สิได้ง่ายกระเด็นบ่จะว่า อ้าว ก็มาผูกไว้ในป่าเลย ลองให้บุญทรงนอนป่าเป็นจังได
รักรักนะครับ
ธรรมชาติสวยมาก โอ้โห โอ้ โอ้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 วัวแดงสวยมากเลย วัวแดงวัวแดง
เอาเราไป
คันตัวเจ้าแต่งงานคอยให้ของขวัญเจ้างัวสองโตจะเอาบ่
โอ้พี่นะพระละผมเลยเนี่ย
<laughs>
เอออาทุยังว่าเอาเลย
ว่าสิซื้องัวให้เองนี่
อาทุยังว่าออก
<laughs> ยังว่ามาเพิ่มภาระอีกโอ้ยเนาะ
โอ้ตายเลยเยี่ยวยาแปดแสนเลยเลย
ไปซื้อ ซื้องัวให้เป็นของขวัญจากหน่อยนี่โอ้
อาจจะเงินผูกแขนทั้งเงินผูกแขนไม่หรอพี่
เงินผูกแขน บ่บ่ให้เงินให้เป็นงัวเลยเนาะโอ้ยเนาะ
ผมขอเงินจะหาแสนเนี่ยผมไปตั้งหลัก เออลูกพี่ ผมขอเงินสดจะหาแสนโอนเขาผมขอไปตั้งหลัก
ให้งัวก็บ่เอาเนาะโอ้ย
เอามาดูห้องเห็นว่าจริงไอ้มัน เร็ว ห้องมึงเอาเอา
ในงัวตัวมันแพร่พันธุ์ไปทางหนาเนาะโอ้ หนุนว่าไว้อาหนุนหน่อย อันนี้มันแตกไหมมันพังนี่
บอกพี่ออสด้วยนะครับให้เอาช้างมาถวายพระพรวันแม่ด้วยนะครับครับ โอ้
เอาบุญส่งมาบ่นี่
บอกแล้วหัวหน้าว่าผมไม่เป็นไรพี่ ว่าถ้าผมมาไม่ได้นะหัวหน้า ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรพี่ผม บอกพี่ออสด้วยนะ บอกแล้ว
ก็บอกว่าพี่โอ๊ตเขานั่งช้างไม่ได้ ขายังหายังไม่หายเลย
รับอย่างเดียวเหรอ
ผู้สาวเจ้า เป็นสองมือแล้วผู้สาว สาวควานเตยแต่ก่อนเขาจะนั่งนี่รอควานเตยอยู่ต้นไม้นี่แหละนี่ เออ เออเออ
มอบมอบมอบครับ โอ้ขอโทษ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 
ต้องซ่อมแล้ว เราต้องเอาไปเข้าร้านเองถ้าควานเตยเอาไปเข้าร้านพันหนึ่ง เราไปเข้าร้าน สองร้อยแค่นั้นเลยนี่
มือแตกก็นี่ตายเลย
โอ้บุญส่ง
บุญส่งมันหลงทางมา
โอ้แม่นพ่วนดินให้คอยละตีนั่น
สุดยอดเลยครับ
เออ
โอ้ยอันนั้นดูพี่สี่ฮัก ตั้งสี่ไหมเจ็ดสิบบาท
อ่ะเราจะว่าพันหนึ่งเดี๋ยวอะ
พันหนึ่งคาคาแห้งผมครับสี่ฮักเลยมัน ขึ้นรวมไปเลย เสื่อมสภาพ เขาตั้งอันนี้ไหมกล้องอร่อยตัวนี่สี่ดวด
เออนี่ดีนี่ ลำโพงดกดังกึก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  เออกลับบ้านพรทิพย์ เอาบุญส่งไว้นี่แหละพรทิพย์ บุญส่งได้เปลี่ยนบรรยากาศวันนี้พรทิพย์ก็พลอยลอยได้บรรยากาศเหมือนกัน อืมอืม อืมอืม ทั้งแน่ทั้งแน่ทั้งแน่ ทั้งแน่ทั้งแน่ ทั้งแน่ทั้งแน่ ไปแล้ว YouTube ไม่มีรถตามสบายเลย YouTube ตามสบายเลย เออบุญส่งนานแล้วที่ไม่ได้อยู่ป่ากับเขาสักทีบุญส่งนี่ จะซื้อวัวเป็นของขวัญวันแต่งงานควานเต้ยสักหน่อยไม่เอาอีกต่างหากโอ้ยรีบปฏิเสธมากเลย เออจีน่าเออตาแดงเออตาแดงเออตุ๊กแกตุ๊กแก เออตุ๊กแกเออตุ๊กแกเอ้ยตุ๊กแกเอ้ยกัด ยูทูบ เลยตุ๊กแกเอ้ยเออเออ ตุ๊กแกด้วยเอ้ยกายามโลคีเออ ตุ๊กแกกัด ยูทูบ เลยตุ๊กแก สวัสดีครับ เออรองเท้าก็ไม่ใส่เลยอะไร เออบายบาย แม่พี่ช่วยทางไหนอยู่เลย แม่ทางไหนทางไหนทางไหน โอ้ยจีเด้อ จกจกเอ้ยจกจกเอ้ย เตรียมตัวออกเดินทางได้แต่เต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  อืม เย็นแล้วเสียงนกร้องแล้ว ตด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  กะลาบึยิงนะง่ะ นี่มุกะมุกะยิง อู้โอ้กูเดี๋ยวแม่ตาด้านเดี๋ยวแม่ตาด้าน มุจียำมุจี มดดำเยอะมดดำเยอะ โอ้กูกูกู อืม เออดูยกขาสวยมากบุญส่งเออ บุ้ยหมอ ยูทูบ หาอะไร YouTube นี่เออแน่งานแน่งานแน่ เออ <laughs> คนปากเวอร์นี่ อืม ทางแน่ทางแน่แน่ ทางแน่งา โอ้ เชือกไหนน้อนี่ โอ้ ชื่ออะไรไม่รู้จักชื่อเลยอันนี้สีดอแน่นอนเลยข้างหลังนี่ สีดออมสินหรือเปล่า โอ้ เดี๋ยวไอออนเดี๋ยวไอออนเดี๋ยวไอออน เดี๋ยวแม่ออนเดี๋ยวแม่ออน เอา โอ้บุญกด มาแล้วมาแล้วบุญชงมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ชงมาแล้วพรทิพย์มาแล้ว แน่เลยยิงจีน่าทูอุ้มจะเราทู <laughs> เฮ้เน่เน่เน่ละจีน่าเน่ อาชงไอจิงกับเธอเอ <laughs> ไปเลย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 
ไม่เอาไม่ร้องแล้ว
จ้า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 
รถรถรถ โอ้โห
<laughs> เฮ้ พรทิพย์กับเธอพรทิพย์กับเธอ จ้าจ้าสลัดหนึ่งแม่จ้า บายบาย บายบายยง เออบอกเด้อไปไปแล้ว บุญชงไปแล้วนุ่นบุญชงไปแล้ว ชงไปละชงไปละ บ๊ายบายมาชงไปแล้ว เอารถไปซ่อมด้วยนี่ คันซีโอ้เขาจะเอารถยังขนยามา เด้อโทรจุดเลย โอ้ดูพรทิพย์บันท้าย นี่ดีใจกับพรทิพย์ได้เดินออกกำลังกายยืดแข้งยืดขา พนางสร้างเขาจูจียังกันดอกสองคนเขานี่ เจ้านั่งสร้างเจ้าจูจียังกันสองคนเจ้านี่ โอ้ โอ้ <laughs> โฆษณาเป็นคู่กันโอ้ยแล้ว ไปแล้วไปแล้วกลับบ้านแล้วอู้อู้เออยูทูบบ๊ายบายยังไงงานนี่ บ๊ายบายครับ ไปแล้วสวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้กับพายบุญส่งด้วยนะคะ